แผลกดทับคือผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังถูกทำลายเฉพาะที่จากแรงกดแรงเฉือนแรงเสียดทานที่มากระทำอย่างต่อเนื่องจนผิวหนังเกิดรอยแดงและเกิดการฉีกทำลายของผิวหนัง ในผู้ป่วยที่นอนท่าเดิมนานๆจะเกิดการกดทับบางส่วนของร่างกายเพียง2ชั่วโมงก็ทำให้เกิดแผลกดทับได้ แผลกดทับแบ่งออกเป็น4ระดับ ระดับ 1ผิวหนังไม่มีการฉีกขาดแต่มีรอยแดงที่เกิดจากการกดรอยแดงนั้นไม่จางหายไปภายใน30นาทีดูแลโดย ป้องกันแรงเสียดทานแรงกดทับโดยใช้อุปกรณ์ที่ช่วยลดแรงกดทับเช่น ที่นอนลมหมอนโฟมเจลดูแลผู้ป่วยไม่ให้ผิวหนังเปียกชื้น ถ้าผู้ป่วยมีผิวหนังแห้งให้ทาครีมโลชั่นเพื่อป้องกันการฉีกขาดของผิวหนังเปลี่ยนท่าทุก2ชั่วโมงกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวแผลระดับ 2ผิวหนังส่วนบนหลุดออกฉีกขาด จะเริ่มมีสารขับหลั่งออกจากแผลเล็กน้อยถึงปานกลาง ให้ดูแลแผลเหมือนระดับที่ 1 เพิ่มการทำแผลวันละ 1-2 ครั้ง ตามแผนการรักษาของแพทย์ระดับ 3 เกิดการทำลายของชั้นผิวหนังถึงระดับชั้นไขมันแผลจะเป็นลักษณะเป็นหลุมโพรงมีสิ่งคับหลั่งออกจากแผลมากและบางครั้งอาจมีกลิ่นเหม็นระดับ 4 ผิวหนังถูกทำลายจนถึงระดับเส้นเอ็นกล้ามเนื้อและกระดูกมีสิ่งคับหลั่งมากแผลอาจมีกลิ่นเหม็นระดับ 3 ระดับ 4 ควรมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล อุปกรณ์สำหรับทำแผลที่บ้าน 1. เซตทำแผล ประกอบไปด้วย ผ้าก๊อซและสำลีซึ่งผ่านการฆ่าเชื้อแล้วตามขนาดของแผล แอลกอฮอล์ 70% สำหรับเช็ดรอบๆแผล น้ำเกลือล้างแผลสำหรับเช็ดในแผล พลาสเตอร์ ถุงขยะแดงสำหรับขยะติดเชื้อ ขั้นตอนการทำแผล 1. ล้างมือให้สะอาด 2. เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม และบอกให้ผู้ป่วยทราบ 3. แกะผ้าก๊อซเดิมทิ้ง 4. ใช้ปากคีบ หยิบสำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดแผลด้านนอก โดยเช็ดชิดขอบแผลวนออกด้านนอก 3 นิ้ว เช็ดจนสะอาด ด้านในแผล ใช้สำลีชุบน้ำเกลือ เช็ดด้านในอย่างเบามือ จนสะอาด ปิดแผล ด้วยผ้าก๊อซชุบน้ำเกลือ บิดหมาด เพิ่มความชุ่มชื้นแผล และปิดด้วยผ้าก๊อซแห้ง เพื่อป้องกันเชื้อโรค ปิดพลาสเตอร์